ครับ ขอบคุณครับ
ปล่อยมาล่าดินมาเลย เอ้ยลาดินมาลาน้ำมาเลย
นะครับหัวเรือผู้การผ่านยังครับ เอาใหม่ครับ หัวเรือผู้การผ่านยังฮะ หัวเรือผู้การผ่านหรืองามแล้วใช่ไหม
ล็อกได้ล็อกเลยล็อกได้ก่อนล็อกไปก่อน เชือกมันเล็ก สาวได้อยู่
สามเชือกตึงครับ ครับเชือกตึง ครับพร้อมออกเรือครับ คิวเรือใหญ่เลยครับ2 เอก ตำแหน่งใกล้เคียงครับ ครับ
ไส้เนี่ยนาอยู่นะ
สองลำเก็บเชือกสั้นมานะคอยดึงดันนะดึงดัน ครับ เชือกหัวคอผู้ครับ ครับ
ได้ก็ญาติรับได้ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผู้การใช้เครื่องแป๊บเดียว
ครับได้ครับ ครับเอาไทยเข้ารับเชือกไทยครับ
เอาได้เชิญ
โอเครับได้ เส้นแบบขึ้นโอ้
เอาได้เข้ารับได้นะ
ครับกำลังเข้ารับอยู่ครับ
หนึ่ง
ระวังนะอย่าหันหลังให้เชือก น้องอย่าหันหลังให้เชือกนะ เดี๋ยวมันดีดเดิดแล้ว สวัสดีโชคดีครับประการ15โทเอาไทยขึ้นเชือกหัวท้ายครบครับ สวัสดีโชคดีครับประการ 2A เอาไทยครับ
ครับขอบคุณ ให้เรียบร้อยแล้วนะขอบคุณครับสวัสดีสวัสดี15โท
อ้าว